งานเข้า Sayrung แล้วค่ะ ไม่อยากจะบอกเลยว่า เราเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จริงนะคะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยมหาศาลเลยค่ะ เดี๋ยว Sayrung จะทำคลิปให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว Sayrung จะถูห้องครั้งยิ่งใหญ่ คงต้องเอาแฟบมาถูชั้นหนึ่งเพื่อให้ดับกลิ่น แล้วก็เอาน้ำยาถูห้องมาถูอีกชั้นหนึ่งอะค่ะ ตอนนี้ Sayrung ก็จะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรเข้มข้นที่มันไม่แดงนะคะ เทลงไปในขวดค่ะ เพื่อที่เราจะทำสูตรใหม่ ด้วยการใส่หัวเชื้อเข้าไปเพิ่มนะคะ เพื่อให้มันแดงนะคะ ก็คือ Sayrung แบ่งออกจากขวดเดิมอะค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงเข้าไปนะคะ เพื่อให้มันแดงเร็วขึ้นนะคะ นี่ค่ะนะคะ มันยังไม่เต็มขวด Sayrung มีไอ้นี่ มีตัวที่มันหกอะค่ะ Sayrung ต้องไปล้างเอา อ่ะ เดี๋ยวเราจะเทลงให้มันได้เต็มขวด โอเค Sayrung ว่าที่เหลืออีกอันนึงเราจะเท โอเค โอเคนี้แหละ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดฝา โอเค เดี๋ยวเราก็จะปิดฝา แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะไปตากแดดไว้นะคะ แล้วเดี๋ยววันประมาณวันพุธพฤหัสนะคะ วันพุธวันพฤหัสที่จะถึงเนี้ย Sayrung จะอัดคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งประมาณวันที่ 27 28 นะคะ อัดคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งว่าการที่ Sayrung ปรับสูตรใหม่เนี่ยมันแดงไหมคะ โอเคไหมนะ จ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ Sayrung ด้วยนะคะ ตอนนี้ขอไปเคลียร์ห้องก่อนค่ะ ตอนนี้คือกลิ่นเหม็นแบบเหม็นมากๆค่ะ Sayrung ไม่อยากจะเซดเลย นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ Sayrung ย้ำกับทุกคนเสมอนะคะว่า อย่าทำหก อย่าทำให้เขาระเบิด เป็นอันขาด เพราะกลิ่นนี่มหาศาลเลยค่ะสวัสดีค่ะ